คันนี้ประหยัดไป 800,000 ป้ายแดงขาย 1,549,000 บาท เพชรยนต์เหลือเพียง 759,000 เท่านั้น คันนี้ได้เป็นรถครอบครัว 7 ที่นั่ง อยากชมรายละเอียดเต็มๆ ติดตามชมให้จบคลิป สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ FC ประจำ channel เพชรยนต์ทุกท่านเลยนะคะ กลับมาเจอกันกับเซลล์หนูเล็กอีกแล้วนะ ที่นี้ที่เดิมค่ะ บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีเขตกรุงเทพมหานครนะคะ วันนี้มีอัปเดตรถเข้าใหม่กันอีกแล้วนะ เป็นรถตระกูล SUV ที่หลายๆ คนนะคะ ตามหากันอยู่นะคะ ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ติดตามให้หนูเล็กด้วยนะ มาเลยเข้าเรื่องกันนะคะสำหรับคันที่อยู่ข้างๆหนูเล็กนี้นะคะ รู้จักกันอยู่แล้วเนาะเป็นตระกูล SUV Honda CR-V นะคะ คันนี้ได้เป็นตัว 2.4 EL ขับ 4 เลยทีเดียวนะคะ ปี 2018 ป้ายแดงนะบอกเลยว่าราคาแรงมากๆนะคะ 1,549,000 บาท เพชรยนต์หั่นราคาลงมาให้เหลือ 759,000 บาทเท่านั้นนะคะ ไมล์คันนี้อยู่ที่ 110,000 โล สีเทาดำนะคะ รายละเอียดตัวรถเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ นี่เริ่มตั้งแต่ตัวไฟหน้าเลย คันนี้ไฟหน้าได้เป็นไฟ LED นะคะ มาเต็มๆนะคะ ชุดโคมไฟเดิมแบบนี้ไม่มีรอยแตกร้าวสภาพสวยมาก กระจังด้านหน้าได้เป็นโครเมียมไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ ตัดหมอกมีมาให้เรียบร้อยนะ มีขอบโครเมียมนะเล่นมาตรงนี้ด้วย ด้านหน้าเนี่ยติดสเกิร์ตด้านหน้ามาให้ด้วยนะคะ สวยๆ สปอร์ตมากเลยคันนี้ ตัวล้อนะคะได้เป็นล้อแม็กขอบ 18 แล้วลักษณะตัวล้อแม็กนะ ดูดิ ลายพิเศษนะคะ ลายพิเศษมากเลย แต่ตัวยางเนี่ยเดี๋ยวหนูเล็กเปลี่ยนให้นะหน้ายางมันโล้นแล้วนะคะ ดูช่วงล่างนะคะ โช้คเดิมค่ะลูกค้าขา QC นะคะ ยังอยู่เหมือนเดิม แล้วคันนี้ไม่มีสนิมเลยนะคะ ไม่มีสนิมสภาพสวยเดิมมาก ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักน้ำท่วมกับสีกอใหม่มาแน่นอน กระจกมองข้างค่ะ สีเดียวกันกับตัวรถเลย มาพร้อมไฟเลี้ยวนะ ที่ติดข้างกระจกมาแบบนี้ด้วย แล้วสังเกตดูในส่วนของตัวรถนะ เขาจะตกแต่งเป็นในเรื่องของวัสดุโครเมียมนะคะ ขอบกระจกนะ ด้านล่างตรงนี้นะ ตกแต่งมาให้สวยงามมาก กุญแจได้เป็นกุญแจ smart นะคะ smart keyless ไป ดูรายละเอียดภายในฝั่งนี้นะคะ แผงประตูด้านซ้ายนะคะ แผงประตูจะเป็นสีดำแล้วเขาตกแต่งลวดลายไม้เป็นสีน้ำตาลอ่อนๆ เพิ่มความพรีเมียมด้วย สปอร์ตด้วยให้กับตัวรถ ในส่วนของหัวน็อตนะคะ ดูหัวน็อตไม่มีรอยหมุนขันไขนะ สภาพน็อตเดิมสีเดิมเนียนนะคะ มาสวยมากคันนี้ตัวรถเนี่ยเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะ แผ่นเพจตรงรุ่นตรงปีนะคะคันนี้สังเกตดูนะไม่มีรอยแกะ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีขีดข่วนด้วยสภาพสวยเดิม หรือจะเป็นน็อตเสาบีนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยหมุนขันไขเลย คันนี้ตัวเบาะฝั่งคนนั่งนะคะ ฝั่งผู้โดยสารคนนั่งก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าให้ด้วยอ่ะเดี๋ยวไปดูนะคะ ประตูฝั่งซ้ายนะคะสำหรับผู้โดยสารด้านหลัง แผงประตูเดิมค่ะไม่มีรอยขีดข่วนสภาพสวยเดิมดูหัวน็อตกันเช่นเดิมคือที่เราอยากให้ลูกค้าดูละเอียดหัวน็อตทุกประตูเพราะอะไรเพราะว่าลูกค้าเหมือนกับว่าได้มาดูรถด้วยตัวเองเลยนะคะจะได้ไม่มีข้อกังขานะคะในการดูคลิปในครั้งนี้ตัวยางเนี่ยที่บอกไปว่าเดี๋ยวหนูเล็กเปลี่ยนให้เปลี่ยนทั้งคู่หน้าและคู่หลังเลยนะยางมันเสื่อมแล้วนะคะไฟท้ายเนี่ยจะได้เป็นไฟท้าย LED แล้วลักษณะโคมไฟสวยมากไม่มีรอยแตกร้าวนะคะแล้วตัวโคมไฟเขาเนี่ยก็จะมีลักษณะโดดเด่นไม่เหมือนตัวรุ่นอื่นๆขีดกลางตรงนี้จะได้เป็นโครเมียมค่ะมาพร้อมกับตัวกล้องถอยนะคะกล้องถอยที่ติดตั้งมาจากโรงงาน ด้านล่างเนี่ยก็จะมีไฟเบรกทับทิมนะคะตกแต่งสลับคละสีนะคะกันชนล่างสีเงินสีดำนะคะแล้วตัวบอดี้สีเทาดำเดี๋ยวเปิดท้ายให้ดูเลยคันนี้จะเป็นเปิดประตูไฟฟ้านะคะ กดไปนะคะนี่ ระบบประตูไฟฟ้าเปิดขึ้นมานะคะสังเกตไหมด้านหลังนะคะเขาให้ถาดมาสองตำแหน่งแบบนี้นะอาจจะแบบว่าเอาไว้วางรองเท้านะสำหรับคุณผู้หญิงคุณผู้ชายได้หมดเลยนะคะใส่ของอเนกประสงค์ได้ด้านหลังเนี่ยถ้าเกิดว่าลูกค้าพับเบาะไปนะคะ มันก็เพิ่มพื้นที่การใช้สอยให้ตัวรถมากขึ้นนะนี่ พับเบาะไปมันก็จะเรียบๆแบบนี้เลยนะคะแล้วด้านหลังเนี่ยก็จะมีที่เปิดไฟสวิตช์ไฟตรงนี้ให้นะคะส่องสว่างยามค่ำคืนได้สังเกตด้านหลังนะคะเดี๋ยวให้ดูข้างหลังก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปข้างหน้าตัว A เนี่ยเขาจะได้เป็นแบบรูกลมๆนะคะได้ทั้งแถวสุดท้ายแล้วก็แถวกลางนะคะจะอยู่ตำแหน่งเดียวกันสามารถปรับระดับแอร์ได้นะคะอยู่ที่3ระดับด้วยกันด้านหลังก็จะมีที่คาด belt นะมี safety ให้ปลอดภัยแน่นอนนะคะมาแล้วก็ในเรื่องของตัวโครงสร้าง ตัวโช้คเนี่ยเมื่อสักครู่ที่เราเปิดสังเกตไม่มีเสียงเลยนะโช้คเดิมโช้คดีมากๆเลยนะคะแล้วก็ด้านหลังนะคะนี่สภาพตัวรถนะคะที่เข้ามา สวยงามแบบนี้เลยไม่มีประวัติชนหนักจากด้านหลังแน่นอนโคมไฟยังเป็นโคมไฟเดิมนะคะนี่ มันสูงเหลือเกินนะโคมไฟยังเป็นชุดโคมไฟเดิมสวยๆมาจากโรงงานเลยฝาท้ายนะคะเป็นฝาท้ายเดิมนะนี่ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าอะไรอะสูงพอสมควรนะเนี่ยเล็กเอื้อมไปนะสุดปลายมือเลยอ่ะกดลงมาอย่างนี้นะคะ คุณผู้หญิงขับได้คุณผู้ชายขับดีนะคะแล้วเป็นขับ4ขับเคลื่อน4ล้อ full time นะสำหรับตัวรุ่นนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับฝั่งขวา หัวน็อตฝั่งขวาไม่มีรอยหมุนขันไขค่ะมาสภาพเดิมๆแบบนี้นะคะแล้วก็ในส่วนของตัวเบาะนะได้เป็นเบาะหนังสีดำเดี๋ยวลองพับให้ดูไอตัวเบาะเนี่ยตรงแถวกลางก็สามารถเอนได้นะคะถ้าพับไปก็จะเป็นระดับนี้เลยแต่ถ้าสมมุติว่าลูกค้าใช้งานนั่งนะคะมันสามารถปรับระดับได้ตรงนี้นะนี่ ถ้าเกิดว่าจะรู้สึกว่าอยากหลังตรงก็จะล็อกอยู่แค่ตรงนี้แต่ถ้าลูกค้าอยากที่จะเอนไปนะคะก็จะล็อกอยู่ที่ตรงนี้ได้เลยด้านหลังก็ถือว่าสะดวกสบายกว้างขวางนะคะนั่งกันแบบไม่อึดอัดนะคะบอดี้ก็คือใหญ่มาก มาดูในส่วนของฝั่งคนขับกันบ้างนะคะ แผงประตูนะคะฝั่งนี้คันนี้จะได้เป็นประตูเขาเรียกว่ากระจกไฟฟ้านะได้ 4 บานเลยนะแล้วก็ปรับกระจกไฟฟ้าจะอยู่ด้านนี้ มือเปิดจะได้เป็นโครเมียมทั้งอัน แผงประตูตกแต่งลวดลายไม้ ตรงนี้เป็นวัสดุบุซอฟหนังนะคะ เวลาที่เราเท้าแขนวางแขนก็ ไม่แข็งไม่กระด้างนะคะ แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยจะได้เป็นเบาะ หนังปรับไฟฟ้าคู่หน้านะ ปรับได้ 8 ทิศทางเลยทีเดียวสำหรับตัวเบาะนะคะ เดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทรถให้ดูกันดีกว่า เริ่มตั้งแต่ตัวพวงมาลัยเลยนะ พวงมาลัยเนี่ยเป็น multifunction นะคะ จะมีทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา ตัวพวงมาลัยลักษณะไม่มีรอยช้ำเลย ไม่มีถลอก ไม่มีขีดข่วนสภาพสวยเดิมมากๆ แล้วลักษณะการหมุนของเขาแบบหมุนง่ายมากเลยอะไม่หนักนะคะ พวงมาลัยนะ ด้านซ้ายเนี่ยจะสามารถสั่งการด้วยเสียงด้วยตรงพวงมาลัยได้ด้วยนะ แล้วก็สามารถรับสายวางสายเปลี่ยน channel เพิ่มเสียงตรงนี้ได้เลย ด้านขวาก็จะเป็นระบบ cruise control นะคะ อันนี้จะเป็นตัวปุ่ม Engine Start จะมีแสงสีแดงเวลาที่เรากด Start เรียบร้อยแล้วออกมาให้ ส่วนหน้าจอเรือนไมล์เนี่ยจะเป็นแบบดิจิตอลนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 110,083 กิโลเท่านั้น ไมล์เดิมแท้รับประกันเลยจากโรงงานนะคะ ลูกค้าสามารถตรวจสอบประวัติศูนย์ได้นะสังเกตดูบริเวณคอนโซลค่ะ คอนโซลก็จะเป็นสีดำนะคะ ตัดกับลวดลายไม้ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นในเรื่องของหน้าจอเนี่ยจะเป็นขนาด 7 นิ้ว เพิ่มมาจากเดิมนะ จากเดิมเนี่ยจะอยู่ที่ 5 นิ้วนะคะ ตัวนี้จะเป็น 7 นิ้วแล้ว เดี๋ยวลองใส่เกียร์ถอยให้ดูกล้อง กล้องหลังนะคะ ถามว่าชัดไหมชัดนะ ถือว่าอยู่ในระบบพิกเซลที่โอเคเลยนะคะ ปรับระดับได้ตามนี้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของความหน่วงของหน้าจอนะอ๋อ มันค้างอยู่สักครู่เดียว ปึ๊บ อยากจะเล่นด้วยนะ อยากให้ลูกค้าเห็นความนี่มันไวมากเลยนะ ความหน่วงของหน้าจอของเขานะคะ มันไวมากคล่องมือมากนะคะ แล้วก็ตัวแอร์เนี่ยจะได้เป็นแอร์ดิจิตอลนะคะ เป็นแบบหมุนนะ มีระบบ Eco Mode ให้ค่ะ ระบบประหยัดน้ำมัน มีเบรกไฟฟ้านะคะ มีเบรกโฮนะคะ แล้วตัวเกียร์เนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของตัว CR-V เลย เขาจะยกฐานเกียร์ขึ้นมานะคะ อยู่ตรงนี้ มันก็ง่ายนะในการขับขี่นะคะ อยู่ใกล้ๆมือ อ่ะ มีช่องสำหรับ power outlet ค่ะ 120 โวลต์อยู่ตรงนี้เลยนะคะ ที่ใส่แก้วน้ำมีให้ 2 ช่อง อันนี้ก็จะใส่เหรียญใส่เหรียญอะไรก็ว่าไปนะ ตรงนี้ก็จะมี นี่ช่องเสียบสาย USB AUX นะคะ HDMI แล้วก็มี power outlet ตรงนี้อีก 1 ช่องด้วยนะ คือช่องอำนวยความสะดวกสบายเขาเยอะมากๆเลย ตัวที่พักแขนนะคะ จะเป็นวัสดุบุหนังนะ เวลาที่เราเท้าแขนไปคือนุ่มมากสบายมาก สามารถปรับเลื่อนระดับตรงนี้ได้นะคะ ตัวเบาะด้านข้างก็จะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าเช่นกัน ในส่วนของฝ้าเพดานมีที่ใส่แว่นตาให้ด้วยนะ ชอบมากเลย แล้วก็ไฟจะเป็นไฟแบบ LED นะคะนี่ ตัวที่บังแดดมีกระจกให้ค่ะ มีกระจกให้สองข้างเลยนะคะ หลังคาฝ้าเพดานสะอาดสะอ้านค่ะ ไม่มีรอยยันเจิมมีนิดหน่อยนะคะ เป็นอันนี้เดี๋ยวเราทำความสะอาดให้นะคะ เดี๋ยวหายไปเลยไม่เห็นแน่นอน เดี๋ยวเราพาไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันดีกว่า ไป เดี๋ยวขอดับรถก่อนนะ มาสำหรับตัวเครื่องนะคะ เป็นเครื่องขนาด 2,400 ซีซีนะ 2,400 ซีซี ตัวนี้จะเป็นตัวขับเคลื่อน 4 ล้อ แรงม้าเนี่ยจะอยู่ที่ 177 แรงม้านะคะสำหรับคันนี้ นี่ ตัวห้องเครื่องเนี่ยเป็นห้องเครื่องเดิม ตัวเครื่องเดิมนะ จุด QC หัวน็อตไม่มีรอยถอดเลยนะ นี่หัวน็อตตรงนี้นะคะ เหลี่ยมๆไม่มีรอยถอด แล้วก็ในเรื่องของน้ำมันเครื่องเนี่ย เดี๋ยวตอนก่อนที่จะรถออกเราจะมีการถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนไส้กรองให้นะคะ จุด QC แต่ละตำแหน่งชัดเจนมากเลยลูกค้าขานี่เบ้าชงเบ้าโชกไม่มีรอยหมุนขันไขเลย ไม่มีสนิมด้วย เจ้าของเดิมดูแลรักษารถดีมากๆเลย ที่ฉีดน้ำฝนนะคะ แล้วก็นี่ในเรื่องของโคมไฟค่ะ โคมไฟไม่มีรอยแตกหักนะ คันหน้าไม่มีรอยยุบรอยดึงค่ะ ดูดิ QC ชัดมากคันนี้นะคะ เดิมโรงงานรับประกันเลย ไม่เคยโดนชนหนักด้านหน้ามาแน่นอนนะคะอ่ะดูที่ฝากระโปรงนะ หัวน็อตฝากระโปรง สภาพหัวน็อตสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ฝากระโปรงฝาแท้เดิม มีตัวมอก.แผ่นกันความร้อนยังอยู่นะคะ รูเม็ดอาร์คก็กลมๆลึกๆแบบนี้นะคะ ไม่มีบิดเบี้ยวนะคะ นี่ สภาพสวยใช้งานได้ดีปกติเลยคันนี้ ป้ายแดงย้ำอีกครั้งเลยนะว่าราคาอยู่ที่ 1,549,000 นะคะ หายไป 800,000 นะลูกค้าขาเหลือแค่ 759,000 เท่านั้นนะคะรถใช้ไป 5 ปีใช้ปีละแค่ 20,000 โล 20,000 โลถ้วนๆเลยนะ เพราะคันนี้ไม่ 110,000 โลประมาณ 20,000 โลกับอีกนิดๆนะคะ ผ่อนอยู่ที่ 14,000 รายได้ 20,000 นะคะ รายได้ 28,000 นะคะ เป็นเจ้าของคันนี้ได้เลย ถ้าลูกค้าสนใจอยากได้รถตระกูล SUV รถครอบครัว 7 ที่นั่งแล้วอยากได้ขับเคลื่อน 4 ล้อแบบนี้ไปใช้งานนะคะ แคปหน้าจอคันนี้ไว้เลยยังว่างอยู่ยังไม่มีเจ้าของสนใจคันนี้ติดต่อได้เลยที่เบอร์ด้านล่างนี้นะคะสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่อยู่ติดตามชมจนจบคลิปนะ หากจะเป็นพระคุณเป็นอย่างสูงเลย ถ้าลูกค้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วย เดี๋ยวครั้งหน้าหนูเล็กมีรถสวยๆเด็ดๆมาแนะนำให้ชมกันอีกแน่นอน วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ